มาดูครับก๊อกน้ำตัวนี้ปิดไม่สนิทนะครับอ่าปิดเวลาเราปิดแล้วมันไม่สนิทนะฮะ เรามีตัวช่วยตัวนี้ครับนี่ตัวเปลี่ยนตัวนี้ครับเห็นไหม เราสามารถเปลี่ยนอะไรได้นะเราไม่ต้องเปลี่ยนทั้งก๊อกแล้วนะครับ ตัวก๊อกเดิมมันยังดีอยู่นะครับตัวก้านจับอะไรมันก็ยังดีอยู่นะเดี๋ยวเรามาดูการเปลี่ยนวาล์วน้ำนะครับเป็นวาล์วแกนเซรามิก นะของก๊อกรุ่นนี้บ้างเห็นไหมเป็นวาล์วแกนเซรามิกแบบนี้ นี่ เห็นไหม เป็นวาล์วแกนเซรามิกแบบนี้นะ อ่ะมาเดี๋ยวเรามาดูครับวิธีแกะ ของไอ้เจ้าตัวนี้เจ้าตัวนี้เป็น อ่าโดยทั่วไปแล้วเนี่ยมันจะมีสกรูอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วเราขันแล้วเราดึงตัวนี้ออกถ้าเป็นแบบลูกบิดนะครับแต่ตัวนี้มันเป็นแบบคันโยกนะครับมันจะมี ตัวหกเหลี่ยมอยู่ตรงนี้นะครับเราก็ขันออกมาเลย ขันออกมาเพื่อจะเอา อ่าตัว ตัวหมุนมันออกก่อนนะครับตัวลูกบิดมันออก เห็นไหมมันอาจจะแน่นหน่อย นี่ออกมาแล้วครับตัวหกเหลี่ยม พอเราคลายหกเหลี่ยมออกเรียบร้อยนะครับเราก็ดึงตัวคันโยกออกมานะครับอ่า ตัวคัน ตัวคันปิดเปิดมันออกมา แล้วเราก็หมุนตัวนี้ออกมาอีกหนึ่งรอบนะฮะอย่างที่บอกแต่ละก๊อกอาจจะไม่เหมือนกันนะครับแล้วก็ขันตัวนี้ออกมาอีกทีหนึ่งตัวนี้อย่างที่ผมบอกส่วนมากแล้วจะเป็นเบอร์สิบสี่นะฮะ ขันออกมา ขันออกมา ปั๊บนี่เห็นไหมอ่าไปดูหน้าตานะครับ ตัวเก่ากับตัวใหม่ นะ นี่ เหมือนกันเดะนะครับอาจจะ ตัวนี้ใส่แทนกันได้เลยนะครับนี่ตัวนี้ใส่แทนกันได้เลย วาล์วด้านในเหมือนกันนะอ่าใส่เข้าไปเลย ไม่รอช้าครับเทปพันเกลียวไม่ต้องนะครับอ่าเพราะว่าตัวนี้อ่าเดี๋ยวผมให้ดูก่อน ตัวนี้เขามีโอริงมาให้เรียบร้อยนะ นี่หมุนเข้าไป อ่าให้พอแน่นครับประกอบกับที่เดิมนะครับนี่ประกอบกับที่เดิม เป็นอันว่าใช้ได้ครับนี่ประกอบกับที่เดิมเราก็สามารถปิดเปิดก๊อกได้เหมือนเดิมนะ